สวัสดีครับผมเต๋านะครับรับบทเป็น โกนะครับในเรื่องนะครับผม แล้วก็เป็นเน็ตไอดอลนะครับที่เรียกว่าเป็นเน็ตไอดอล ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบชอบนักฟุตบอลนะครับแล้วก็มี ภาคในซีซั่นแรกนะครับก็จะเป็นการแบบ ไปทำน้ำมนต์ใส่เขาไป ทำทุกอย่างให้เขารักเราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยสุดท้ายเขารักเราที่เราเป็นเราเองไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมนต์เลยครับผม
สวัสดีครับผมกันนครินทร์ครับรับบทเป็นเต้งฮะ เต้งนี่ก็เป็น หนุ่มฮอตของโรงเรียนครับเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนครับ ครับผมแล้วก็ จนมารู้จักใน มารู้จักโกในเรื่องครับก็ มีวันหนึ่งคือผมอยากจะ ร้องเพลงเป็นแต่ตัวเองร้องเพลงไม่เป็นแต่เลยได้ไปรู้จักโก ก็เลยแอบแบบอยากให้เขาสอนเราร้องเพลงอะ แต่เราไม่รู้นะตอนนั้นว่าเขาแอบชอบเราครับผม นั่นคือซีซั่น1ครับ แล้วก็ซีซั่น2ก็มีความเข้มข้นเข้ามาเพราะว่ามีแม่ยกเข้ามาผูกพันในตัวผมเพราะว่าพอซีซั่นแรกครับเราก็ มีการร้องเพลงกันใช่ไหมพอซีซั่น2มันก็เริ่มได้ออกไปร้องเพลงเวทีอย่างเงี้ยครับก็ได้มีแม่ยกเข้ามาพัวพันเรา ก็จะมีความวุ่นวายในซีซั่น2
สวัสดีครับผมโอมประชานะครับรับบทเป็นตั๊กครับผม ตั๊กนี่ก็คือเป็นลูกกำนันผู้ใหญ่บ้านครับผมเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านถือว่าแบบมีลูกน้องด้วยภายในเรื่อง <laughs> แล้วก็ส่วนตัวตั๊กนี่เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ก้าวร้าวนิดหน่อยกล้าทำกล้าคิดครับผม
สวัสดีครับผมแจ็คเด้ครับผมรับบทเป็นเสกครับผมก็เป็นพี่ชายของ โกครับผมแล้วก็เป็นแฟนของ ตั๊กนะครับผม ในบทก็ได้รับบทบาทเป็นพี่ชายที่คอย ปลอบใจน้องห่วงใยน้องแล้วก็เป็นคนที่รักพ่อมากครับผม
ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มันยากในส่วนของการแสดงแต่ว่ามันก็ง่ายในส่วนของการใช้ภาษาหรือว่าเป็นที่จริงพวกเราทั้งสี่คนนี้เป็นคนอีสานเลยนะครับแล้วก็ถึงหน้าจะไม่ให้ก็ช่างนะครับจริงๆก็จริงๆจริงๆจริงๆต้องบอกเป็นคนอีสานทั้งสี่คนแล้วก็คราวนี้ก็คือด้วยการใช้ภาษาของเราก็ใช้เองอยู่แล้วแล้วก็เราก็รู้จัก เกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมในพื้นถิ่นอยู่แล้วเราถึงรู้ว่าการมันจะเป็นประมาณไหนจะดำเนินเป็นประมาณไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อย่างแรกความแตกต่างครับผมก็ เหมือนผมก็เป็นศิลปินนักร้องมาก่อนมันก็จะ การแสดงจะไม่มากจะเป็นโชว์ความสามารถมากกว่า <laughs> ก็คือร้องเพลงบนเวทีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาแสดงมันก็มีเรื่อง acting มีบทบาทตัวละครที่เราได้รับอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลย ถือว่ายากอยู่ครับแต่ก็ดีที่ ได้ร่วมกับพี่แดนแกบอกทุกอย่างนะครับมุมกล้องเฮ้ยตรงนี้นะเฮ้ยบทนี้ต้องเดินอย่างนี้แบบโอ้โหสอนทุกอย่างจริงๆครับผมก็เลย ถือว่ายากแต่ก็ทำได้ครับผม
ส่วนตัวผมนี่คือถือว่าคล้ายกันพอสมควรนะครับผมแบบว่า ในลักษณะของการใช้ชีวิตของผมคือผมมีคนที่เป็นเพื่อนเยอะแล้วทีนี้ผมทำอะไรก็ทำแบบทำไปเลยไม่ได้สนอะไรก็เหมือนอย่าง character ของตั๊กเลยครับผม มีลูกน้องแบบคล้ายกันแต่ของผมส่วนตัวผมมีเพื่อนเนี่ยครับที่คอย support กันตลอดเวลาใช่
ถามว่าบทบาท เหมือนไหมก็มีความเหมือนอยู่เพราะว่าผมก็ เป็นพี่ใหญ่ของน้องๆอยู่ อีกอยู่บ้านอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นถือว่าเป็นพี่ใหญ่แล้วพอมาที่นี่ก็แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือ มันจะ <laughs> อย่างแรกก็คือชื่อแหละครับผมก็หลงหลงลืมลืมตัวเองเฮ้ยใครวะ <laughs> อย่างเงี้ย แต่เรื่องบทบาทการแสดงที่ได้รับก็ถือว่าไม่ยากครับผมเพราะว่า ผมก็เรียนช่างอะไรมาอยู่แล้วครับผมก็รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงครับผม
ครับในส่วนผมก็รู้สึกว่าไม่ได้คือมันก็ไม่ได้แตกต่างมากแล้วก็มันก็ไม่ได้ ต่างกันจนเกินไปเพราะว่าเราก็แบบ เราก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วในเรื่องนี้เราก็เป็นนักร้องด้วยซึ่งแบบผมก็ชอบ ในบทบาทนี้เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีด้วยครับ
ครับ ส่วนตัวผมเอากันก็ ในเรื่องนี้เป็นนักฟุตบอลใช่ไหมครับ ตัวจริงก็ชอบเตะบอลอยู่แล้วครับผม ใช่ฮะ แล้วก็เป็นคนที่ ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งเลยฮะ แบบร้องเพลงไม่เก่งเลยแต่
แต่ แต่รักหมดใจไหม
รักหมดใจฮะ
เออโอเค
ก็ พอเรามาอยู่ในเรื่องซีซั่น2แล้วก็เลยมีเต้ยฮะเข้ามาแล้วก็ได้สอนเราเทคนิคในการร้องเพลงยังไงอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกว่า ทำให้เราได้ร้องเพลงให้ดีขึ้นฮะ
โอเคจากซีซั่น1นะครับใช่ครับมันเป็นการแบบ คือเราก็ไม่คิดไม่ฝันกันนะครับว่ามันจะประสบความสำเร็จ คือมีคนชมแล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ภาษาอีสานแล้วคราวเนี้ยคือจริงๆเราคิดว่าตลาดมันจะแคบเพราะว่าถ้าจะเป็นโซนอีสานนี่แหละที่จะดูกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันกว้างมากมีถึงทุกภาคทุกจังหวัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหนือความคิดเหมือนกันก็คือไปถึงต่างประเทศครับคือ
ความคาดหมาย
มีแฟนคลับจากฟิลิปปินส์จากบราซิลจากอินโดนีเซียหลายๆประเทศที่เขาเข้ามาดูซึ่ง มันก็เป็นการที่แบบทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ซีซั่น2นี่มันจะมีเรื่องของภารกิจเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า มีความยากเข้ามา มีความขัดแย้งเข้ามาอย่างเงี้ยครับมีเรื่องของเงินเข้ามา อย่างภารกิจแต่ก่อนภารกิจในเรื่องของไอซีซั่น2นี่จะเป็นเรื่องของพ่อแล้วก็เรื่องของ คนใช่ครับคนเข้ามาจีบพ่อนี่เป็นตัวหลักเลยในการทำบุญผ้าป่าแล้วคราวเนี้ยพ่อนะก็ เอาเงินที่พวกผมหามาได้เนี่ย เอาไปให้เอาไปโดนโกงครับไปโดนโกงจะโกงด้วยวิธีไหนผมอยากให้ไปดูเองดีกว่าว่าจะโกงด้วยวิธีไหน โดนโกงไปแล้วคราวนี้พวกผมต้องเป็นคนที่จะแบบ ต้องไปหาเงินมาเพื่อจะให้ทันผ้าป่า เราจะไปหายังไงเราจะทำยังไง ใช่ผมอยากให้ติดตามดูเพราะว่ามันสนุก จริงๆผมก็คาดหวังนะครับเพราะว่ารอบครั้งแรกมันเป็นครั้งแรกของซีซั่นหนึ่งเป็นครั้งแรกของผม ซึ่งครั้งแรกก็รู้สึกว่าอ่ะลองผิดลองถูกตัวเองก็ ยังไม่พัฒนาจนเกินไปแต่ว่าพอมาครั้งที่สองปุ๊บรู้สึกว่าบทบาทมันเริ่มเข้าแล้วเริ่มลิงก์แล้วเริ่มรู้สึกว่าอ่ะ เราทำได้ดีกว่าเดิม จริงๆผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเนื้อหาที่แบบ น่าติดตามน่าสนใจแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูและซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เป็นวายแบบ musical ด้วยใช่ครับวาย musical คือมันเป็นเพลงที่แบบรู้สึกยังไงในช่วงเวลาหนึ่งเราก็ร้องเพลงออกมาแทนการบอกหรือว่าแทนการแสดงอย่างอื่นอะไรประมาณนี้ครับใช่
ของผมสำหรับผมก็ เป็นหนังซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็ไม่เคยแสดงแบบนี้แล้วก็บทบาทอย่างนี้ก็ถือว่ายากครับผมแต่ก็ ต้องบอกว่าเป็นการแสดงที่ จูบเลยครับผมจูบเลย ก็คือ ถึงพริกถึงขิงครับผม <laughs> ก็ เขินๆนะครับแต่ว่าก็ทำเต็มที่ครับผม
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไปว่าไม่ได้นะ
ของผมก็ส่วนตัวผมก็มีเพลงของผมที่มาประกอบในซีรีส์ด้วย2เพลงก็คือเพลงผู้บ่าวทรงโจรแล้วก็ต้มไก่ใส่ซาครับผมแล้วก็มีเพลงของพี่ๆศิลปินที่หลักร้อยล้านวิวด้วยเยอะก็มี เพลงของครูเต้ยของอาร์มเพลงคารถแห่ เพลงผู้บ่าวเก่าอะไรชอบแบบนี้โอ้โหถือว่าเป็นรูปแบบใหม่
แล้วก็มีซิงเกิลใหม่ของ พวกเราของพวกเราก็มีผมกับเต่าฮะ
ใช่ครับเป็นซิงเกิลเพลงอะไรนะ
เฮาได้กันแล้ว ใช่ครับเพลงเฮาได้กันแล้วครับ
ใช่เหรอ
ใช่เฮาได้กันแล้ว
<laughs>
ก็ ใช่ครับ
ใช่ครับเป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเราเองสองคนก็คือร้องคู่กันครับเป็นเพลงแบบ เป็นอารมณ์แบบเศร้าๆแบบว่าคือมันสืบเนื่องมาแต่ภาคที่แล้วครับคือเราไปผิดพลาด มีอะไรกันอะไรประมาณนี้มีความสัมพันธ์ลึกๆด้วยกัน
ลึกๆใช่
แล้วมันก็ทำให้แบบมีความขัดแย้งมีความเข้าใจผิดเข้ามาทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมาครับ
สามารถชมพวกเราได้ทุกวันจันทร์นะครับผมทุกวันจันทร์เริ่มวันจันทร์ที่ 29 มีนาคมนี้ครับผม
ก็ส่วนใครที่อยากติดตามเพลงแล้วก็อยากฟังเพลงก็สามารถเข้าไปรับฟังได้ที่จุกมิวสิกครับผมพิมพ์เข้าไปว่าข่อยฮักเจ้าเรารักกันครับผมจะขึ้นมาเป็นแถบเลยนะครับผมแล้วก็
สามารถดูเราได้ที่ VTV นะครับหรือ www.vtv.vip นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งAndroid แล้วก็ iOS นะครับทุกระบบเลยนะครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ